ขอบคุณครับ อดไม่ไหวนะ เสียงดังดี ขอบคุณครับ มาอีกมาอีก มา มาอีกได้ขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณครับ โอ้โห ไหนๆขึ้นมาแล้วถ่ายรูปกันสักหน่อย หนึ่งในใต้หล้า ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ สามหนแล้วเจอกันวันนี้หนที่สี่ ทำไมหนก่อนไม่ได้ดีดอย่างเงี้ยทำไมครั้งก่อนไม่ดีดอย่างเงี้ย ไม่กล้าดีด ดีดแล้วนะอ่ายังหนุ่มอยู่ นี่เพิ่งตัดผมรอดอมาไม่ใช่เหรอ ฮะ ฮะ ข้อมือฝั่งเพชรด้วยก็นี่แหละเห็นเห็นแล้วที่ที่แหวนที่อะไรเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกะว่าเลิกร้องเพลงเสร็จจะไปดักหน้าปากซอยอยู่ กะว่าได้แน่เลยวันนี้ ยังต่ำมาสองหมื่นขึ้นละเห็นแล้วเห็นเพชรแล้วอาจจะเก่าหน่อยแต่ได้ เห็นละเห็นละเดี๋ยวไปเห็นละอ่ะ มาถึงเพลงสุดท้ายฮะลูกทุ่งจ๋าๆกันสักนิดหนึ่งฮะ